สวัสดี ข้อยชื่อแอนจี้
สบายดี ชื่อต้อยติ่งเด้อ
สบาย สบายดี ชื่อต่ายเด้อ
แอนนาเด้อ
สบายดี น้องชื่อน้ำฝน
สวัสดี เราชื่อว่าแพท
สบายดี ชื่อนุ่นเด้อ
สบายดี น้องชื่อตอง
สบายดี น้องชื่อแป้ง
สบายดี น้องชื่อหงคำเด้อ
ป่านเด้อ
น้องชื่อเมย์เด้อ
โอเค พี่อยากจะถามว่าน้องชอบตัวละครชายตัวไหนมากที่สุดในเรื่องวันพีชเพราะเหตุผลอะไร
เอ่อ เรามักลูฟี่นะ มักที่เลายืดได้
โดยสำหรับตัวละครชายในอันวันพีชเนาะ เรามักแม่นชอปเปอร์ เพราะว่าเป็นตัวน้อยๆน่ารัก สามารถเอาไว้กอดนอนได้
ไปมักโตชอปเปอร์ เพราะว่าเป็นตัวกวางตัวน้อยๆน่ารัก
อ่า น้ามัก อั่น ตัวการ์ตูนหล่อ ญ้อนว่าสามารถศัลยกรรมได้ฟรี จะได้ไปเฮ็ดหน้าใหม่ จะได้มีคนมามัก
เดี๋ยวได้เอา
ตัวละครชายในวันพีชมักที่สุดแม่นซันจิ เพราะว่าซันจิเฮ็ดเก่งเก่งแล้วก็เอาใจเก่งนำ
มักตัวละครซันจิเนาะ เพราะว่า อั่น เฮ็ดอาหารเก่งแล้วก็เอาใจใส่เก่ง ถ้าได้เป็นแฟนก็คือสิดี
น้องมักซันจิ เพราะว่าซันจิเอาใจเก่ง อยากได้คนมาเอาใจ
น้องมักชอปเปอร์ เพราะว่ามันเป็นกวางน้อยที่น่ารัก อยากได้เอามาเลี้ยง
น้องหั้นมักอูซัน เพราะว่าถ้ามีเลาอยู่คือสิอากาศเย็น เพราะเป็นคนมักอยู่แบบอากาศเย็นเย็น เลย